หลังจากปลูกมะละกอไปได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เขาก็ติดลูกแล้วค่ะ ลูกเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ ไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ลูกก็เริ่มใหญ่ ลูกนี้ก็ใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ จากที่เรา นำมะละกอกิ่งตอนลงมาปลูกนะคะ ตอนนี้หนึ่งเดือนเขาก็ติดลูกใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ เราตอนตอนที่เราตอนนี้เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ใช้ถุงพลาสติกคลุมเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน ไม่ให้ฝน ไม่ให้ฝนตกลงมาใส่รากเขาเดี๋ยวจะเกิดปัญหารากเน่าได้นะคะ ดูสิน้ำขัง น้ำขังนี่เดี๋ยวเราก็ตักออก ช่วงนี้มีพายุเยอะด้วย ฝนตกทุกวันทั้งวันทั้งคืน เราก็ต้อง ดูแลกันหน่อยนะคะ ถ้าเราตอนกิ่งเนี่ยเราจะได้ลูกเร็ว แค่ไม่กี่วันก็ติดลูกแล้ว